เที่ยวเขาดินช่างสุขจริง เที่ยวดูลิงวิ่งไล่กัน ดูไปข้างหน้าคบคัน บางตัวหางสั้นบางตัวหาง
สวัสดีค่ะ ที่เห็นก็คือนางอายหรือลิงลมรูปร่างเล็ก ขนนุ่มสั้นหนาเป็นปุย มีเส้นสีน้ำตาลเข้มจากหัวไปตลอดแนวสันหลัง หน้าสั้น ตาโตกลม ใบหูเล็กจมอยู่ในขน ไม่มีหาง ไม่มีนิ้วหัวแม่มือ นิ้วเท้าอันที่สอง มีเล็บเป็นตะของอโค้ง ทั้งนี้เพื่อจับกิ่งไม้ได้แน่น ในขณะที่มันลุกขึ้นยืน เพื่อจับแมลงกินเป็นอาหารนะคะ มันเป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวช้า แต่แว้งกัดได้รวดเร็วค่ะ พบในไทย อินโดนีจีน มาเลเซีย สุมาตรา ชวา โบเนีย และมิดาเนาในฟิลิปปินส์ค่ะ สำหรับอาหารก็คือ กินแมลง สัตว์เล็กๆ ไข่นก และผลไม้ โดยหากินบนต้นไม้ เฉพาะในเวลากลางคืน และออกหากินตัวเดียว เว้นแต่ตัวที่มีลูกอ่อนจะเอาลูกเกาะติดอกไปด้วยนะคะ เมื่อมีอายุสองปีจึงผสมพันธุ์ได้ ใช้เวลาตั้งท้อง เก้าสิบ วัน มีระยะเวลาให้นมลูก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วัน ออกลูกปีละสองครั้ง ปกติออกลูกครั้งละหนึ่งตัวนะคะ
นั่นนี้ชะนีและช้างอยู่ข้างทางข้างริมรั้ว ไปดู